แล้วต่อมาอีกปีหนึ่งท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงคาถาวิระทโยต่อมาก็จริงๆเพราะปีสองเจ็ดก็ใช้เงินล้านเป็นเดือน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออกต้องค่อยๆใจเย็นๆเวลาว่าไปอย่าไปหวังเอาลาภคือต้องภาวนาด้วยนะ ถ้าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐานก็จิตสบายนะต่อเลยเพราะเวลากรรมฐานนี่จิตเป็นฌานใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาฝึกมโนมยิทธิออกไปให้ได้นั้นออกไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ออกไปได้นี่จิตเป็นฌานสี่เข้าเขตพระนิพพานได้จิตสะอาดถึงที่สุดกลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่างให้หลับไปเลย คือถ้าจิตสะอาดมากผลก็เกิดเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะเมื่อปีสองหกท่านบอกว่าปีสองเจ็ดมีอะไรอะไร บ้างก็ตุนตุนไว้บ้างนะสองแปดจะเครียดมากการการของใครถ้าทรงตัวได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อนอันนี้ท่านบอกว่า ถ้าลูกเราจะจนก็จนไม่เท่าเขา ถ้าพูดถึงผลหลวงพ่อก็นั่งดูเรื่อยๆมาว่าเอ๊ะ เงินแสนมันจะมีมาได้อย่างไรภายในปีนั้นปรากฏว่าสมัยนั้นวัดต่างๆเขายังไม่ถึงหมื่นเลย แล้วต่อมาคาถาเงินล้านก็ต้องว่าต่อเพราะต่อไปข้างหน้า ต้องใช้เงิน พระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องเชื่อต้องใจเย็นๆไม่ใช่ไปเร่งรัดถ้า ไปว่าแล้วคิดว่าจะต้องรวยนี่เสร็จพังต้องว่าด้วยจิตเคารพนานหลายปีท่านไม่ยอมเปิดกับใคร ก่อนจะเข้าถึงดีมันก็ต้องเครียดไอ้ปีสองแปดความจริงนะน่าจะดีแต่ไปไปมามาก็มีจุดสะดุดจุดสะดุดนี่เป็นชะตาของชาติแต่ยังไงยังไงก็ต้องไปเจอจุดรวยแน่ ถ้าพวกนี้รวยนะวัดท่าซุงไม่เป็นไรคือว่านี่นี่นะอย่าคิดว่ามันโจะกันได้ เมื่อปีสามสิบนะ มันเกินค่าใช้จ่ายเดือนละสองล้านเศษอันนี้ต้องคิดเดือนนี้ต้องก็ตกเกือบสามล้านคือสองล้านเก้าแสนเศษ ตอนนี้ท่านให้ฉันเขียนโครงการที่จะทำให้เสร็จในปีสามสิบโครงการของท่านจริงๆมีมากท่านยากก็เคยบอกท่านบอกว่าท่านไม่บอกคุณตรงๆหรอกคุณท่านรู้ใจคุณถ้าบอกโครงการทั้งหมดคุณจะไม่ทำแน่ พระพุทธเจ้าก็รู้คอนะไปไปมาๆท่านให้นั่งเขียนตามนี้นะสิบสองรายการ ให้เสร็จภายในสามสามศูนย์เลยคิดว่าเงินที่ต้อง ใช้ต้องเป็นพร้อมๆรายการมากนะลูกถ้าหากจะถามว่าสิบล้านพอไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ครึ่งหลังที่ท่านสั่งทำหรอก วันนั้นก็ขึ้นไปที่กระต๊อบฉันไปถึงกระต๊อบก็ปรากฏว่าสมเด็จองค์ปัจจุบันท่านประทับอยู่ที่นั่นและท่าน พระเจ้าแม่ให้นามว่ามัตสีหรือพิมพาไปที่อเมริกาท่านบอกฉันแม่คุณเหมือนกันฉันเคยเป็นแม่คุณถามว่าชื่ออะไรชื่อมัตสีแล้วคุมมาตั้งแต่อเมริกาเวลานี้ก็ยังคุมอยู่ก็ไปกราบเรียนถามท่านว่าคำสั่งที่สั่งให้ทำมันเกินวิสัยแค่อาคารสามร้อยห้องจากพศนี้ไปจนถึงปีสามสิบมันก็เสร็จยากเหลือเกินและอีกหลายรายการมันก็ใหญ่ทั้งนั้นท่านแม่วัดซีก็บอกว่า เอาอย่างนี้สิลูกขออำนาจพระพุทธานุภาพก็เลยหันไปกราบพุทธเจ้าท่านบอกว่า ได้ฉันต้องช่วยเธอ และต่อมาเดินเล่นในบริเวณกระต๊อบของฉันเล็กๆมัน มีถนนหนทางใช่ไหมก็ปรากฏว่าเดินไปเดินมาสมเด็จองค์ปฐมก็เสด็จมาเดินด้วยท่านบอกว่า สภาพของพระนิพพานเป็นอย่างนี้นะคนที่ถึงพระนิพพานแล้วกิจอื่นที่ทำไม่มีมันเป็นอย่างนี้นะเวลานี้เราเดินกลางบริเวณ พวกเราทั้งหมดลองนั่งดูซิมันจะมีอะไรไหม ที่มันเป็นที่นั่งไม่มีเลยพอนั่งปั๊บไอ้เตียงต่างมันเสือกมาได้ยังไงก็ไม่รู้เลยคุยไปคุยมาท่านก็เลยบอกว่าหน้าที่ฉันสั่งต้องเสร็จทันปีสามศูนย์ท่านย่ากับแม่สีก็ขึ้นไปท่านย่าบอกว่าอำนาจพุทธานุภาพก็มีแล้วสังฆานุภาพก็มีแล้วพรหมานุภาพกับเทวานุภาพก็ช่วยแล้วแต่ว่าถ้าบรรดาลูกหลานมันยากจนในปีสองแปดมันจะเครียดขอพรพระพุทธเจ้าขอคาถาสักบท ก็ที่ท่านให้ฉันไว้นี่แหละ ขอให้ลูกๆหลานๆใช้เถอะ ให้อนุมัติ ความจริงคาถาเฉพาะนี่ถ้าให้จะให้ใครไม่ได้เลยท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปพิมพ์แจกและก็ให้มันทำด้วยความเคารพฉันไม่ยืนยันว่าคนที่ไม่เคารพฉันจะมีผลจำให้ดีนะ จึงขอให้ทุกคนถ้าได้รับคาถานี้ไปให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าตอนนี้ไปก็จะอ่านคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานและให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดว่าคาถาทั้งหมดนี้จงปรากฏอยู่ในจิต ของเราลาภผลต่างๆให้ปรากฏแก่เราตามที่พระองค์ทรงต้องการนะนึกถึงท่านนะ สัมปจิตฉามินี่จะเป็นคาถาสนองกลับ นาสังสิโมคาถาพระพุทธกัสสป บทแรกพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติอันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แต่เขาบอกว่ามีผลแน่นอนคือว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆกันแล้วกันพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันบอกว่า ให้ได้หมด บทที่สองพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สามมหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเมบทนี้เป็น บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัฒนันเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมเป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หกสัมปติฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้าย บทที่เจ็ดเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ พระปัจเจกพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อพฤศจิกายนในปีสามสามเป็นภาษาโบราณแต่เทียบกับภาษาไทยอ่านได้อย่างนี้เป็นคาถามหาลาภมีผลยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้ต้องสวดเป็นบทเดียวกันบูชาเรื่อยๆไปการบูชาถ้าบูชาเฉยๆมันเป็นเบี้ยต่อไส้ อย่าลืมนะเวลาสวดมนต์แล้วให้สวดคาถานี้เก้าจบเท่าเดิมนะและเวลาภาวนานอนภาวนาก็ได้ว่าเรื่อยๆไปจนกระทั่งหลับไปตื่นขึ้นมาต่อจากกรรมฐานนอนก็ได้ใจสบายๆนะบางทีเผลอๆฉันก็ต้องว่าของฉันเรื่อยๆไป คาถาเงินล้านนี่มาให้เมื่อปีฝังลูกนิมิตท่านบอกว่างานข้างหน้าจะหนักมากหลังจากนี้ไป หลังจากนี้เป็นต้นไปเงินจะใช้มากกว่าสมัยที่สร้างโบสถ์อย่าลืมนะเวลาว่างๆนั่งนึกก็ได้เดินไปก็ได้ไม่ห้ามเลยนะ ให้มันติดอยู่อย่างนั้นให้ถือว่าเป็นกรรมฐานไปในตัวเสร็จเพราะคาถาที่พุทธเจ้าท่านบอกทุกบทก่อนจะทำต้องนึกถึงท่านถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน